สวัสดีครับทุกคนครับ หายไปนาน หลายสัปดาห์ วันนี้ มาเกาะกระแส เรื่องพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ที่กำลังด่ากันอยู่เนี่ย โอ้ ออกกฎหมายมายังไงว่ากูถ่ายรูปเซลฟี่ถ่ายรูปคนโน้นคนนี้ติดแล้วเอาไปลง Facebook เอาลงไปลง IG ของตัวเองแล้ว มีความผิด เบื้องต้นนะครับเรา รู้จักกับคำว่าพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลกันก่อนนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า ตัวย่อ PDPA P ก็มาจากคำว่า people D ก็ data แล้วก็ P ตัวนึงก็ protect แล้ว A ก็ act แปลว่ากฎหมาย คุ้มครองข้อมูล ส่วนบุคคลนะครับพรบนี้ประกาศใช้มา ประกาศมาตั้งแต่ปี 62 แล้วก็เลื่อนกันใช้มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงเมื่อวานวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ 65 ก็บังคับใช้กัน สิ่งที่ถามคำถามมันแรกคือเฮ้ยมีกฎหมายนี้มาทำไมวะ ไม่มีอะไรจะทำเหรอ จะถ่ายรูป ปกติเนี่ย ทุกวันเนี้ยสังคมเรามันเป็นสังคมที่ค่อนข้างจะ คนเขาเยอะอะ ไปไหนก็มีแต่คนถ่ายรูปแล้วติดคนอื่นแล้วมาโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย มีความผิดทางกฎหมายไหม เบื้องต้นก่อนนะครับผิดหรือไม่ผิดดูกันตรงนี้พรบคุ้มครองข้อมูลนะครับ ไม่ได้พูดถึงเรื่องสิทธิ์ ที่คนอื่นจะมาละเมิดหรือไม่ละเมิดอันนั้นจะเป็นอีกส่วนหนึ่ง <coughs> ข้อมูลคืออะไรพรบนี้มี96มาตรา วัตถุประสงค์ อันหนึ่งเลยที่ออกมาอันนี้คือ คุ้มครองข้อมูลของเรา ข้อมูลของเราคืออะไรบ้าง ชื่อที่อยู่พ่อแม่เราเป็นใครเลข13หลักคืออะไรอาชีพการศึกษา นะครับ แล้วเราให้ข้อมูลกับใครไว้บ้าง เราให้ข้อมูลกับ คนที่เราไปทำธุรกรรมด้วยเช่น ไปธนาคาร ธนาคารบอกว่าคุณต้องให้อันนั้นอันนี้อันนี้อันโน้นอันนั้น ข้อตกลงของธนาคารก่อนที่จะทำธุรกรรมไม่ว่าคุณจะไปเปิดบัญชี ขอบัตรเครดิตขอสินเชื่อทุกอย่างคุณต้องให้ข้อมูลไว้ อันนี้แหละครับคือข้อมูลส่วนบุคคลของเรา คนที่ถูกบังคับใช้คือคนที่จัดเก็บข้อมูลของเรานะครับ ไม่ใช่ว่าไปถ่ายรูปมา แล้วนั่นคือการบันทึกข้อมูลไม่ใช่ ข้อมูลของเราคือ คุณชื่ออะไร อายุเท่าไหร่อาเพศอะไรศาสนาอะไร วัตถุประสงค์ที่ออกมาเพราะว่าต้องการคุ้มครองไอ้ข้อมูลส่วนตรงนี้แหละของเราไม่ให้หลุดรั่วไปจากคนที่เก็บข้อมูลเราไป เมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว แก๊งคอลเซ็นเตอร์ยังไม่ระบาดเท่าไหร่ เราก็จะเจอปัญหา เดี๋ยวก็มีบริษัทประกันอันนั้นโทรมาสวัสดีค่ะมีสิทธิพิเศษจากบริษัทนั้นบริษัทนี้เพื่อที่จะขาย ประกัน หรือ ขายบัตรเครดิต สนใจทำบัตรเครดิตกับบริษัทนั้นไหมคะบัตรบริษัทนี้ไหมคะคุณสงสัยกันไหมครับพวกคุณท่านทั้งหลายสงสัยไหม มันเอาโทรเบอร์โทรของเรามาจากไหนวะ แล้ววันวันหนึ่งบางครั้งเนี่ยเจอวันหนึ่งเป็น10สาย20สาย 4-5 สายนะครับ อันนี้แค่ ยังไม่เอาไปทำ ทุจริตนะ มันทำให้เราเกิดความเดือดร้อนรำคาญ กฎหมายอันนี้เอามาคุ้มครองเราเรื่องนี้แหละครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราให้ความยินยอมปุ๊บ เซ็นลงไปในแบบฟอร์มของธนาคารหรือ <coughs> ของบัตรเครดิตหรือเราไปขอใช้น้ำใช้ไฟ ข้อมูลเหล่านี้มันอยู่ใน Data ของหน่วยงาน ซึ่งตามกฎหมายเรียกว่าผู้จัดเก็บข้อมูลของเรา มันเอาไปขายข้อมูลให้กับคนภายนอกเพื่อที่จะมาเอาเบอร์โทรเอาที่อยู่ของเรามา ขายประกันทำให้เราเดือดร้อนรำคาญ กฎหมายต้องการคุ้มครองตรงนี้ นะครับ คุณไปถ่ายรูปเซลฟี่ติดคนน้นติดคนนี้เอามาลง ไม่มีอยู่ในมาตรา1ใน96ไม่มีนะครับ ไม่มี เขาบังคับ เน้นบังคับผู้จัดเก็บข้อมูล ผู้จัดเก็บข้อมูลอันนี้ ผู้จัดเก็บข้อมูลมันก็จะมีหลากหลาย นะครับ ทั้งหน่วยงานเอกชน มาที่ว่าหน่วยงานเอกชนก่อน เดิมเนี่ยนะก่อนที่จะพรบอันนี้จะบังคับใช้ เราให้ข้อมูลเข้าไปแล้วเนี่ยเราไม่ยินยอมเปิดเผยก็ไม่ได้ เพราะทำธุรกรรมต่อไม่ได้ มันเป็นเหมือนบังคับเลย ให้ความยินยอมไปเสร็จ เรารู้สึกว่าเราเดือดร้อนโดนสงสัยว่าโดนเอาข้อมูลไปขาย เราจะยกเลิกก็ไม่ได้ แต่ แล้วที่สำคัญ จะไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรในข้อตกลงหนังสือให้ความยินยอมอันนั้นน่ะภายหลังเราก็ไม่รู้ เราทำอะไรไม่ได้ แต่พรบนี้นะครับ หนึ่งเลยกำหนดหน้าที่ของ ผู้ที่จะจัดเก็บข้อมูลของเรา ว่าคุณจะเอาข้อมูลของเราไปทำอะไรวัตถุประสงค์อะไรใช้ในขอบเขตเมื่อไหร่ยังไง นะครับสองรายละเอียดในข้อมูลต้องชัดเจน นะครับ 3เรา ไม่ยินยอมเมื่อไหร่หรือเราจะยกเลิกความให้ความยินยอมเมื่อไหร่ก็ได้ ซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้นะไม่มีพรบนี้ไม่ได้ ธนาคารเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ บัตรเครดิตเอาไปทำอะไรเราก็ไม่รู้เอาไปขายต่อเราก็ไม่รู้ นี่คือความที่มาของความเดือดร้อน ประการสำคัญ เคยได้ยินไหมครับข้อมูลบางบริษัทบาง บัตรเครดิตเนี่ยรั่วไหล ไปที่มิจฉาชีพเขาแฮ็กข้อมูลตรงเนี้ย ในส่วน Database ตรงเนี้ยไปอะ Data ของเราไว้เนี่ย แล้วมันออกไปทีนึงไม่รู้เท่าไหร่ มีความเสียหายเกิดขึ้นกับเราเพราะว่า คนจับเก็บข้อมูล เก็บไม่ดี โดนมิจฉาชีพโดนพวกแฮกเกอร์แฮกเอาข้อมูลไปแล้วทำให้เราเสียหาย หรือเผลอบัญชีแฮกเอาบัญชี ธนาคารเราไปด้วย มารู้อีกทีเอาเงินเราหายแล้ว แล้วผู้จัดเก็บข้อมูลสมัยก่อนไม่ต้องรับผิดชอบไม่มีความรับผิดชอบ ตอนนี้ ผู้จัดเก็บข้อมูลตามพรบผู้ <coughs> ป้องกันข้อมูลส่วนบุคคลของเราเนี่ยนะครับ บังคับให้เขาโดนโทษ3อย่างนะ โทษทางแพ่งเนี่ยเขาต้องเยียวยาเสียหายเราเท่าไหร่คุณต้องจ่ายมา ไม่ว่าคุณจะประมาทเลินเล่อหรือจงใจและ คุณต้องจ่ายค่าเสียหายให้เรา เป็นสินไหมความเสียหายเกิดจากทำให้ข้อมูลของเรา หลุดออกไป โทษอันที่สองถ้าเขาจงใจเอาไปขายต่อไปอะไรนี้มีโทษทางอาญานะครับ มีโทษทางอาญา นะครับ คนที่จัดเก็บข้อมูลแล้วเนี่ยสมมติธนาคารเอาข้อมูลเราไปเนี่ย ไปขายอ่ะ จะเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะมีโทษทางอาญา จำคุกไม่เกิน6 เดือน หรือ1 ปี นะครับ ถามว่าแล้วที่ก็บอกว่าเฮ้ยบ้านเนี่ยต้อง ติดกล้องวงจรปิดต้องแจ้ง ไม่มีอยู่ในมาตราไหนเลยใน96มาตรา ผมเปิดดูมาไม่มีนะฮะนี่พรบนี้ ไม่มี เพราะนั้น ในมุมส่วนตัวผมนะครับ ผมว่าเป็นผลดีกับ ชาวบ้านทั่วๆไปอ่ะ เมื่อก่อนเนี่ยข้อมูลคุณหลุดรอดออกไป คนเอามาใช้ประโยชน์จากข้อมูลคุณของเราเราก็ไม่รู้เราก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่รำคาญกับด่าแม่ผีอ่ะ ตอนนี้ มันทำให้ พลังการใช้ใบพรบเนี้ย มันทำให้ ความรับผิดชอบของผู้จัดเก็บข้อมูล ต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้น เพราะมันมีบท sanction บทบังคับตามกฎหมายทั้ง ในเรื่องส่วนแพ่งที่เราเสียหายเราก็ฟ้องเรียกค่าเสียหายได้ ในส่วนอาญาถ้าคุณจงใจเอาไปขายอ่ะ คุณก็โดนโทษติดคุก นะครับ มันจะมีโทษทางการปกครองอีกอันหนึ่ง ซึ่งอันเนี้ยจะเกี่ยวข้องกันกับหน่วยงานราชการ คราวนี้ ย้อนกลับมาเมื่อกี้เป็นเรื่องของเอกชนคนทั่วไปไม่เกี่ยวกับราชการถามว่าแล้วหน่วยงานราชการน่ะเขาจัดเก็บข้อมูลของเราได้ไหม โดยที่เราไม่ยินยอม มันมีกฎหมายบังคับอยู่ ว่าไม่รวมถึงก็คือไม่บังคับใช้อ่ะเช่น พวกหน่วยงานความมั่นคง จัดเก็บฐานข้อมูลหน่วยงานความมั่นคง อย่างเงี้ยคุณยินยอมไม่ยินยอมคุณก็ต้องให้ คุณไปทำพาสปอร์ต คุณไปทำวีซ่าอย่างเงี้ยเขาต้องจัดเก็บอยู่แล้วครับฐานข้อมูลของเรา แต่ว่าเขาจะเอาไปใช้อย่างอื่นไปใช้ทำให้เกิดความเสียหายไม่ได้ เนี่ยอันที่สอง เราไปโรงพยาบาล เราต้องแถลงเราต้องบอกเจ้าหน้าที่ โรงพยาบาล ว่าเราเป็นโรคอะไรแพ้ยาอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้เขาจัดเก็บได้เขาจัดเก็บได้ครับเพื่ออะไรอ่ะ ก็เพื่อประโยชน์ของเรานี่แหละ นะครับ คุณไม่มีข้อมูลในทางสาธารณสุขหรือการรักษาพยาบาล คุณบอกไม่ให้ไม่แจ้งไม่อะไร คราวนี้ หมอเขาจะรู้ไหมอ่ะโรงพยาบาลเขาจะรู้ไหมอ่ะคุณแพ้ยาอะไร คุณมีเหตุอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นประโยชน์ของตัวผู้เจ้าของข้อมูลด้วยซ้ำไปนะครับ แต่หน้าที่ของเขาต้องจัดเก็บให้ดี และไม่ใช่เอาไปให้รั่วไหลหรือไปเป็นประโยชน์เอาไปใช้ประโยชน์ในทางที่ไม่สุจริตนะครับ แล้วมีคลิปบอกว่าใน TikTok บอกว่าโอ้ยเนี่ย ต่อไปเนี่ย จราจร ยิงความเร็วไม่ได้ เอากล้องมาดักจับความเร็วไม่ได้ ได้นะครับมันอยู่ในข้อยกเว้น เพื่ออะไรอ่ะการที่เขาบังคับไม่ให้คุณ ขับรถเร็ว เกินที่กฎหมายกำหนดเนี่ย เพื่อประโยชน์ของใครอ่ะของจราจรเหรอ ของตัวเองของคนขับรถเอง คือถ้าสมมติว่าเป็นในเมืองไทยนะครับ ผมเองผมก็ขับ รถเร็ว บางทีมันก็เผลอเร็วไปเหมือนกัน law enforcement บ้านเราเนี่ยค่อนข้างจะ ไม่ค่อยเด็ดขาดนะถ้าเป็นเหมือน ต่างประเทศเนี่ยเพื่อนผมอยู่อเมริกาถ้าคุณโดนตั๋วโดนใบสั่งหรือโดน ticket นะ แล้วคุณไม่ไปชำระค่าปรับ โดนขึ้นศาลนะโดนจับขังคุกเลยนะ แต่เมืองไทยอ่ะมันยังไม่ถึงขนาดประมาณนั้น นะเราต้องแยกนะอันไหนเราไม่ชอบกับความถูกต้องมันก็คนละส่วนกันเราไม่ชอบหรอกครับผมเป็นคนขับรถเร็ว ผมก็ไม่ค่อยชอบหรอก ให้ผมมาขับ80 100 120อย่างเงี้ยมันก็เนาะ รถขับมาตั้งเครื่อง 3,000 5,000 อ่ะ ให้มาขับอยู่100 80อย่างเงี้ย ย้อนกลับมา ที่เรื่องของพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เนี่ยนะครับ ในส่วนตัวผมในมุมผมนะมันเป็นประโยชน์กับเรา เรามีหลักประกันว่าหนึ่งเลยข้อมูลที่เราให้ไปตามที่ต่างๆเช่น เอกชนก็ธนาคาร หลายๆที่เดี๋ยวนี้คุณไปเป็นสมาชิก ของห้างสรรพสินค้าไปสมัครเป็นนู่นเป็นนี่ลง รายละเอียดอยู่ใน Shopee Lazada นะครับ คุณก็ต้องกรอกข้อมูลหมดอ่ะ เนี่ยคือข้อมูลส่วนบุคคลเขาบังคับพวกนั้นนะครับ ว่าคุณเอาข้อมูลฉันไปแล้ว คุณต้องเก็บให้ดี เกิดความเสียหายรั่วไหลขึ้นมาคุณต้องรับผิดชอบ นะครับ เมื่อก่อนมันไม่มีบทบังคับ นะ กับหน่วยงานราชการซึ่ง หน่วยงานราชการก็ไม่ใช่จะมา เก็บซีซัวมั่วตัวเพราะอ้างว่า โอ้ยกูเป็นหน่วยงานราชการโอ้ยโยนไปที่ความมั่นคงไปเรื่อง ไม่ได้มันต้องว่าเป็นกรณีกรณีไป นะครับ ในส่วนของเอกชนเนี่ยถ้าเราไม่ให้ความยินยอมที่จะให้ข้อมูลเนี่ย ไม่เป็นเหตุที่จะไม่ให้ทำสัญญานะ กฎหมายเขียนไว้อย่างนั้นด้วยสมมติว่าผมไม่ยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลหรือไม่ยินยอมรับ โฆษณาข้อมูลข่าวสารของคุณอะ ทางอีเมลมั่งทางแอปพลิเคชันไลน์มั่งอย่างเงี้ย มันจะมาอ้างข้อนี้แล้วไม่ให้เราทำสัญญาไม่ได้ นะครับ ผมฝากว่าคนที่ดูเนี่ยหรือรับข้อมูลข่าวสารเนี่ยใจเย็นๆ ค่อยๆไตร่ค่อยๆตรองไป นะ อย่าไปว่าเอ้ยนี่ทนายนี่พูดเว้ยต้องเชื่อไว้ทนายบางคนมันก็ไม่ได้เปิดดูพรบนะ ยังไม่รู้เลยมันมีพรบเนี่ยมันมีอยู่กี่มาตราบทบังคับใช้มันอยู่ตรงไหน โทษมันอยู่ตรงไหนไม่รู้บางทีไม่รู้พูดอร่อยอร่อยปากอะ แล้วไปทำเป็นเรื่องตลกโปกฮา คือจริงๆคนที่เป็น ทนายความหรือคนเป็นนักกฎหมายเนี่ย กึ่งเป็นคนที่ค่อนข้างจะให้ความรู้กับ บุคคลน่ะทั่วไปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการพูดอะไร การให้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ ไม่ใช่เอาสนุกเอาตลกอร่อยปากเพื่อมีคนกดไลค์กดแชร์ follow โอ้เยอะแยะไปหมดเนี่ยอย่างเงี้ย อันเนี้ย ส่วนตัวผม เห็นด้วยผมเห็นด้วย คือการให้ข้อมูลการให้อะไรพวกเนี้ยที่มันเป็นสาระเนี่ยอย่าให้มันเกินเลยไป นะครับ เดี๋ยวถ้ามันมีความละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องเกี่ยวกับพรบข้อมูลพวกนี้ เดี๋ยวผมจะมาอัพให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะวันนี้สวัสดีนะครับทุกท่าน